พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การเป็นคนนอกที่ร่ำรวย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้พระคำของพระเจ้าและพระพรที่เราได้นำมาแบ่งปันซึ่งกันและกันนั้นช่วยหนุนใจเราทั้งหลายครับจากแบบอย่างชีวิตจากเรื่องราวในเนื้อหาของพระวจนธรรมของพระเจ้านะครับที่ได้บันทึกชีวประวัติเรื่องราวการดำเนินชีวิตของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละบทแต่ละตอนแต่ละช่วงในจังหวะชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านนั้นก็มีบทเรียนในหลายๆมุมนะครับที่เราจะได้เรียนรู้และนำมาเป็นแบบอย่างในชีวิตของเราทั้งหลายได้นะครับ ถ้าบางช่วงบางจังหวะที่ ผู้รับใช้ของพระเจ้าเหล่านั้นดำเนินชีวิตออกจากเส้นทางออกนอกกรอบแห่งความเชื่อขัดขืนพระประสงค์น้ำพระทัยของพระเจ้าและเราได้เห็นช่วงชีวิตของพวกเขาที่พบกับความยุ่งยากสลับซับซ้อนในชีวิตของพวกเขาเราก็จะนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นสิ่งที่เตือนสติเราทั้งหลายนะครับว่าเราจะไม่ดำเนินชีวิตแบบนั้นแน่ๆเพราะเราก็ไม่อยากที่จะเข้าสู่ความยุ่งยากของชีวิตเหมือนเหมือนกับที่พวกเขาต้องเผชิญมาแล้วนะครับ และถ้าหากว่าวิถีชีวิตช่วงหนึ่งช่วงใดที่พวกเขาได้รับพระพรเพราะความเชื่อฟังและการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าการมีชีวิตสัมพันธ์สนิทใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็เห็นว่าพวกเขาได้รับการอวยพระพรอย่างมากมายในทุกๆด้านของชีวิตในทุกๆที่ทุกๆแห่งที่เขาดำเนินชีวิตอยู่นั้นได้รับการอวยพรได้รับการกระทำกิจอันมหัศจรรย์จากพระเจ้าเพื่อที่จะช่วยเขาให้มีชัยชนะไม่ว่าเมื่อเขาจะต่อสู้กับปัญหาหรือสงครามหรือต่อสู้กับข้าศึกที่มีกำลังมหาศาลพระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่สู้รบแทนเขาหรือในยามที่เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพราะศัตรู ตามล่าเขา เขาก็จะได้รับการปกป้องคุ้มภัยจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอะไรแบบนี้นะครับ บทเรียนเหล่านี้ก็จะสามารถช่วยเป็นแรงเสริมเพิ่มเติมความเชื่อให้กับพวกเราทั้งหลายในยุคนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเราเข้าสู่สงครามฝ่ายวิญญาณ ในการดำเนินชีวิตปกป้องความเชื่อของเรา ท่ามกลางสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป การต่อสู้มีรูปแบบมีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันไปนั้น เรายิ่งต้องการดำเนินชีวิตที่อาศัยความเชื่อ ความมั่นใจ การยึดมั่นกับพระเจ้ามากยิ่งกว่าแต่ก่อนหลายเท่านักนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นว่าชีวิตของท่านอับราฮัม เมื่อท่านได้รับการอวยพรจากพระเจ้า จากการที่ท่านเป็นคนต่างด้าวต่างแดน จากการที่ท่านเป็นผู้ที่อพยพเร่ร่อน แต่เมื่อท่านเข้ามาอยู่ในเมือง ซึ่งกษัตริย์อบิเมเลกได้อนุญาตให้ท่านตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นั่น จากคนเร่ร่อน ตอนนี้ท่านกลายเป็นผู้คนที่มีฐานะมีความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะพระเจ้าอวยพระพรในชีวิตของท่านแทบทุกๆด้าน จนกระทั่งมาถึงเวลาที่ท่านมีบุตรชายตามพระสัญญาของพระเจ้า เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านขึ้นมา คืออิสอัค นั่นเป็นการยืนยันว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของอับราฮัมและนางซารานั้นเริ่มต้นเข้มข้นและชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขนาดกษัตริย์อบิเมเลกก็ยังมองเห็นและยำเกรงและก็กลัวนะครับว่าพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมนั้นจะกระทำความรุนแรงและจะทำให้เชื้อสายของท่านลูกหลานของท่านประสบกับปัญหาจึงได้มีการขอกระทำพันธสัญญาทำข้อตกลงร่วมกัน นั่นก็เป็นเรื่องราวในพระคำของพระเจ้าที่เราจะศึกษาต่อในวันนี้ด้วยกันนะครับ ซึ่งอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสอง ถึงข้อ สามสิบสี่ นะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ในข้อที่ ยี่สิบสอง ถึงข้อ สามสิบสี่ นะครับ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ครั้งนั้น อบิเมเลกและฟีโค ผู้บัญชาการทหารของพระองค์ พูดกับอับราฮัมว่า พระเจ้าทรงสถิตกับท่านในทุกสิ่งที่ท่านกระทำ เพราะฉะนั้นบัดนี้จงปฏิญาณในพระนามพระเจ้าให้แก่เราที่นี่ว่า เจ้าจะไม่หักหลังเรา ลูกหลานของเรา หรือชาติพันธุ์ในอนาคตของเรา แต่ดังที่เราภักดีต่อเจ้า เจ้าจงภักดีต่อเราและต่อแผ่นดินซึ่งเจ้าอาศัยอยู่นี้ อับราฮัมก็ทูลว่า ข้าพระบาทยอมปฏิญาณ เมื่ออับราฮัมร้องทุกข์ต่ออาบิเมเลกเรื่องบ่อน้ำที่ข้าราชการของอาบิเมเลกยึดเอาไป อาบิเมเลกตรัสว่า เราไม่รู้ว่าใครทำอย่างนี้ เจ้ามิได้บอกเรา เราก็ไม่รู้เรื่องจนวันนี้ อับราฮัมจึงนำแกะและโคมาถวายแก่อาบิเมเลก ทั้งสองฝ่ายก็ทำพันธสัญญากัน อับราฮัมได้แยกลูกแกะตัวเมียออกจากฝูงไว้ต่างหากเจ็ดตัว อาบิเมเลกตรัสถามอับราฮัมว่า ลูกแกะตัวเมียเจ็ดตัวที่เจ้าแยกไว้ต่างหากนั้นหมายความว่าอะไร ท่านทูลว่า ขอฝ่าพระบาทรับลูกแกะตัวเมียเจ็ดตัวนี้จากมือข้าพระบาท เพื่อฝ่าพระบาทจะได้เป็นพยานแก่ข้าพระบาทว่า ข้าพระบาทได้ขุดบ่อน้ำนี้ เหตุฉะนี้เขาจึงเรียกที่นั่นว่าเบเออเชบา แปลว่าบ่อน้ำแห่งเจ็ดหรือบ่อน้ำแห่งคำสาบาน เพราะว่าทั้งสองได้สาบานปฏิญาณกันไว้ เขากระทำพันธสัญญากันที่เบเออเชบาดังนี้แหละ แล้วอาบิเมเลกและฟีโค ผู้บัญชาการทหารของพระองค์ก็กลับไปยังแคว้นชาวฟิลิสเตีย อับราฮัมปลูกต้นแทมริสไว้ที่เบเออเชบา และนมัสการออกพระนามพระเยโฮวาพระเจ้านิรันดร์ที่นั่น อับราฮัมอาศัยอยู่ในแคว้นชาวฟิลิสเตียหลายวัน คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปในวันนี้นะครับ ได้ชี้ให้เราเห็นว่าฐานะความเป็นอยู่ของอับราฮัมและครอบครัวของท่านนั้นมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่คราวนี้เราลองย้อนกลับไปดูนะครับตั้งแต่ตอนที่อับราฮัมได้รับการทรงเรียกครั้งแรกที่ออกมาจากเมืองฮารานนั้นพระคำของพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าอับราฮัมท่านเป็นคนมั่งมีตั้งแต่แรกเมื่อท่านออกมาจากเมืองฮาราน และยิ่งเมื่อตอนที่ท่านมาอาศัยอยู่ในแว่นแคว้นในดินแดนของชาวฟิลิสเตีย ท่านก็ยิ่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปอีก หลังจากที่ท่านได้รับของขวัญค่าไถ่หรือค่าที่ช่วยชดเชยความอับอายให้กับภรรยาของท่านนั้นจากกษัตริย์อาบิเมเลก ท่านก็ยิ่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้น และยิ่งกว่านั้นนะครับ แผ่นดินนั้นก็เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์สำหรับท่าน และที่นั่นมีหลักฐานถึงความอุดมสมบูรณ์ นั่นก็คือว่ามีบ่อน้ำมากมายหลายแห่ง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ท่านก็เป็นคนอื่น เป็นคนนอก เป็นเพียงผู้ที่มาอาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้เท่านั้น ท่านไม่ใช่เป็นประชากรหรือเป็นคนที่มีรากเหง้าอยู่ในดินแดนนี้นะครับ แม้ว่าท่านจะมีความมั่งคั่ง คนบ้านนี้เมืองนี้ก็มองว่าท่านเป็นคนต่างด้าวต่างแดน เป็นคนอาศัยอยู่เท่านั้น เพราะว่าท่านมีเชื้อชาติที่แตกต่างจากพวกเขา และนับถือศาสนาหรือมีธรรมเนียมปฏิบัติที่ไม่เหมือนกับพวกเขานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนั้นก็คือว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ท่านไว้วางใจและที่ท่านปรนนิบัติอยู่นั้นเป็นที่ยอมรับของคนที่นั่น พวกเขานับถือและยำเกรงพระเจ้าว่าพระเจ้าที่อับราฮัมปรนนิบัติอยู่นั้นเป็นผู้ที่ประทานความมั่งคั่งความสำเร็จและความร่ำรวยให้กับอับราฮัม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าอาบีเมเลกจะเป็นคนเริ่มต้นให้โอกาสในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตในดินแดนของท่าน แต่มาถึงตอนนี้อาบีเมเลกไม่เชื่อใจอับราฮัม อาจจะเป็นเพราะว่าจำนวนคนของอับราฮัมมีเพิ่มมากขึ้น สัตว์เลี้ยงของท่านมีมากขึ้น ความมั่งคั่งของอับราฮัมก็มีมากขึ้น อาบีเมเลกเลยมากล่าวหาอับราฮัมว่าท่านปิดบังข้อมูลหรือขุดบ่อน้ำขึ้นมาโดยไม่ได้ขออนุญาตอย่างเป็นทางการ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าอับราฮัมนั้นไปกล่าวโทษว่าข้าราชการของท่านนั้นมายึดเอาบ่อน้ำที่ท่านขุดเอาไว้นั้นไปครอบครอง อะไรก็แล้วแต่ความขัดแย้งเหล่านี้ทำให้อาบีเมเลกเริ่มหวั่นเกรงว่าจะเกิดปัญหาใหญ่ในภายหลัง ดังนั้นอาบีเมเลกต้องการคำปฏิญาณที่สัตย์ซื่อจากอับราฮัมอย่างเป็นทางการอย่างถูกต้องนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าในข้อที่สามสิบสองนะครับพวกเขาก็ทำพันธสัญญากันที่เบเออร์เชบาแล้วอบิเมเลกกับฟีโคผู้บัญชาการทหารของท่านก็พอใจพวกเขาก็เดินทางกลับไปยังแคว้นของชาวฟิลิสเตียนะครับ แต่จุดสำคัญที่พระคำของพระเจ้าได้เขียนเอาไว้ในตอนท้ายในข้อที่สามสิบสามได้บอกว่าหลังจากที่กษัตริย์อบิเมเลกและฟีโคผู้บัญชาการทหารของพระองค์กลับไปแล้วอับราฮัมได้ปลูกต้นแทมริสไว้ที่เบเออร์เชบาและนมัสการออกพระนามของพระเยโฮวาพระเจ้านิรันดร์ที่นั่น และผู้เขียนบทภาวนาธรรมตอนนี้ท่านได้เรียกต้นแทมริสนั้นว่าต้นสนหมอก ซึ่งมันมีลักษณะต้นสูงใหญ่ให้ร่มเงาดีมีใบเขียวชอุ่มตลอดปี เหตุที่ท่านปลูกต้นนี้น่าจะเป็นการยืนยันว่าพระเจ้านั้นทรงยิ่งใหญ่ถาวรนิรันดร์และเป็นที่พึ่งพิงของท่านได้และท่านสามารถอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าตลอดไปเป็นการสำแดงถึงการจงรักภักดีต่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองและนำพาท่านเข้ามาอยู่ในดินแดนนี้จนเจริญรุ่งเรืองได้เพราะพระคุณของพระเจ้านั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระคำของพระเจ้าตอนนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังรักพระเจ้าสัตย์ซื่อจงรักภักดีต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นทุกๆวันเมื่อใกล้ชิดกับพระเจ้าเมื่อเห็นพระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์กับเราและอวยพระพรเราเราก็จะยิ่งรักพระเจ้าและระมัดระวังในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่นยำเกรงในพระสัญญาของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเหมือนชีวิตของอับราฮัมนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
พระเจ้าทรงรักโลกรักทุกคน
รักฉันและเธอ เธอและฉัน รักมากมาย รักมากมาย
ก็เลยประทานพระเยซูคือพระองค์เอง มารับโทษบาปแทนเราทุกๆคน ไม่ให้พินาศ เพราะความผิดบาป แต่มีชีวิตที่ได้อิ่มเอมชั่วนิรันดร์ แค่เราเชื่อพระเยซู เราต่างทำเรื่องบาปกันทุกคน
รู้ว่าไม่ดีก็ไม่ทำ รู้ว่าดีก็ไม่ทำ
เลยทำให้เราไม่อยู่ในทางของพระเจ้า และโทษความบาปคือเราจะต้องตาย แต่พระองค์ทรง รักเรามากมาย หยิบยื่นของขวัญล้ำค่าคือชีวิตนิรันดร์ ให้เราเชื่อพระเยซู พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า
ไม่มีลารักใดๆยิ่งใหญ่กว่านี้
พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร คือความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่หา พระองค์คือความหมายและความกรุณา
เราสำนึกในพระคุณเสมอ
ว่าเพราะพระองค์ พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา
พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า ไม่มีลารักใดๆยิ่งใหญ่กว่านี้ พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร
ชีวิตที่ดีเกินใคร
ความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่
ที่หาไม่ได้จากที่ไหน
และความกรุณา เราสำนึกในพระคุณเสมอ
No, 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 no. ว่าเพราะพระองค์ เราสำนึกในพระองค์ว่าเรา ได้รับพระคุณ